เป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่น้องหอมไม่ชอบมากๆนะคะ หลังจากกลับจากไทยมาก็มาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ดูแล้วมันน่าทุเรศมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้เกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองจะมาทำคลิปนะคะ ตอบคอมเมนต์ให้กับพี่ๆ FC หลากหลายมากๆเลยนะคะ หลังจากที่น้องหอมเองได้พาน้องๆทางฝั่งเมียนมานะคะ ได้ไปเที่ยวกันรอบ2แล้วนะคะ ก็หลังจากที่ได้พาน้องๆไปนะเขาก็มีคอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้น้องหอมจึงอยากจะมาทำคลิปตอบคอมเมนต์ให้พี่ทุกคนได้ทราบกันด้วยนะคะ เพราะว่ามีคอมเมนต์ที่แบบว่ามันน่าจะตอบนะคะ แบบว่ามันยังไงอยากจะตอบอยู่ แต่ว่ามันต้องตอบคือมันจะอีกยาวนะคะ ถ้าเราพิมพ์ตอบมันจะต้องยาวนะคะเลยทำคลิปออกมาตอบดีกว่านะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะที่สงสัยนะคะ จะได้เข้าใจไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่น้องหอมไม่ชอบมากๆนะคะ หลังจากกลับจากไทยมาก็มาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องที่ดูแล้วมันน่าทุเรศมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะเกิดแบบนี้เกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองนะคะ ถ้าไม่ได้มาทำงานบนโซเชียลนี้ก็คงไม่รู้ว่าบนโลกของเรานี้มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมไว้ขอพูดตอนท้ายแล้วกันนะคะ ช่วงแรกนี้น้องหอมจะมาขอตอบคอมเมนต์ก่อนนะคะ ก็คือมีไม่กี่คำที่น้องหอมอยากจะตอบมากที่สุดนะคะ ส่วนมากก็คือจะเป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องหอมมากกว่านะคะ แล้วก็คือมีประมาณไม่กี่คำที่น้องหอมอยากจะมาตอบให้พี่คนได้ทราบในคลิปนี้นะคะ ก็คือในคลิปนะคะที่น้องหอมชอบพูดคำว่าสูนะคะ ชอบพูดคำว่าสูสูกับพี่พลนะคะ ก็คือมีพี่ FC หลายคนมากๆที่ถามเข้ามาที่คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าไม่อยากให้น้องหอมชอบพูดไม่ชอบคำที่น้องหอมพูดคำว่าสู เพราะว่าคำว่าสูนั้นมันแปลคำว่า มันเป็นอาจจะเป็นคำหยาบนิดนึงนะคะ เป็นคำว่ามึงอะไรเงี้ย มึงหรือว่าเธอแกอะไรเงี้ยมันอาจจะดูไม่เหมาะสมในการที่พูดออกในคลิปอะไรเงี้ย แต่เนื่องจากว่าน้องหอมเองเป็นคนไทยใหญ่นะคะ แต่ก็ เข้าใจแหละ แต่น้องหอมเองมันชินกับปากแล้วที่การเรียกกับพี่พลว่าสูสูสูคำว่าคำภาษาไทยใหญ่นั้นจะแปลว่าคุณนะคะ คุณหรือว่าเธอก็ได้นะคะ ถ้าอันนี้มันที่น้องหอมพูดคำว่าสูคือมันชินกับการที่น้องหอมเรียกพี่พลแบบนี้ทุกวันนะคะ มันก็เลยชินก็เลยนำมาพูดออกคลิปแบบนี้ แต่สำหรับน้องหอมเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบเป็นคำที่ ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยแต่น้องหอมก็เข้าใจพี่ๆทุกคนเพราะว่าส่วนมากในคลิปน้องหอมเองจะพูดเป็นภาษาไทยแต่มารวมภาษาไทยใหญ่แค่หนึ่งคำเดียวคำว่าสูมันอาจจะไม่เหมาะสมอาจจะไม่ดูดีเท่าไหร่นะคะก็เดี๋ยวครั้งหน้านะคะน้องหอมเองก็จะปรับตัวแล้วก็อาจจะไม่พูดคำว่าสูอีกก็ได้นะคะก็ถ้าพูดผิดไปยังไงก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะก็อยากให้ในคลิปนี้ที่มาพูดให้พี่ทุกคนได้ฟังได้เข้าใจกันก็คือว่าคำว่าสูของคำว่าสูของคนไทยใหญ่นั้นมันแปลว่าคุณหรือว่าเธอนั่นเองนะคะก็ <laughs> อยากจะมาตอบเป็นอยากจะมาตอบออกในคลิปให้เข้าใจกันนั่นแหละนะคะอันนี้คอมเมนต์แรกนะคะได้ ตอบไปแล้วนะคะและคอมเมนต์คนที่2นะคะคอมเมนต์ที่2ที่อยากจะตอบนะคะก็คือเป็นคอมเมนต์ของพี่ๆ FC นะคะที่ถามเข้ามาบ่อยครั้งมากและ บ่อยครั้งมากที่น้องหอมได้พาน้องๆไปเที่ยวเมืองไทยนั่นเองนะคะแล้วก็พี่ FC บอกว่าอยากให้น้องหอมเองพาน้องแสงอินนะคะพาไปเที่ยวเมืองไทยด้วยนะคะอันนี้น้องหอมเข้าใจนะคะแล้วก็อยากจะพาน้องไปด้วยเช่นกันนะคะแต่น้องหอมเองไม่สามารถพาน้องไปได้เนื่องจากว่าน้องๆที่น้องหอมพาไปนั้นจะเป็นกลุ่มน้องๆที่ไปเรียนภาษาไทยเท่านั้นนะคะที่น้องหอมพาไปนะคะที่น้องเหลาแล้งนะคะน้องเหลาแล้งที่ได้พาไปก็คือน้องได้เรียนหนังสือไทยกับกลุ่มน้องๆเหล่านั้นจึงพาได้น้องเหลาแล้งเลยมีโอกาสได้ไปด้วยนะคะที่น้องแสงอินทำไมน้องหอมถึงไม่พาไปนะคะก็อยากจะ บอกให้พี่ทุกคนได้ทราบว่าน้องแสงอินนั้นน้องไม่ได้เรียนหนังสือไทยแล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุนที่พี่ๆ FC มอบมาในการที่จะพาน้องๆไปเที่ยวนะคะแล้วก็คือมันไม่ได้รวมกับน้องแสงอินนะคะแล้วก็รอบที่แล้วนะคะน้องหอมเองพาน้องๆกลุ่มนี้ไปเที่ยวไทยนะคะก็มีผู้ใหญ่ของเรามอบทุนมาให้แจกเงินให้กับน้องๆคนละ100บาทนะคะทุกคนแล้วก็เขานับจำนวนคนด้วยว่ามีกี่คนนะคะแล้วก็ให้แจกกับน้องๆทุกคนนะคะและในรอบที่แล้วน้องหอมเองก็ไม่ได้พาน้องไปด้วยเพราะว่าน้องเองไม่ได้อยู่ ในกลุ่มของน้องๆเหล่านั้นนะคะก็จึงไม่ได้ชวนไปถ้าชวนไปก็งบที่ พี่ FC เขาตั้งมาให้นะคะมันก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะทุกคนที่ได้รับเงินแต่น้องแสงอินคนเดียวที่ไม่ได้รับเงินน้องก็อาจจะเกิดความน้อยใจนะคะมันก็อาจจะไม่ดีด้วยนะคะและล่าสุดนี้ก็เช่นกันนะคะก็มีพี่ FC เข้ามาคอมเมนต์อีกเช่นเคยว่าทำไมไม่พาน้องแสงอินไปด้วยนะคะก็อยากให้น้องไปด้วยอะไรเงี้ยน้องหอมก็เข้าใจเพราะว่า ยังไงอะก่อนหน้านั้นน้องเคยเรียนภาษาไทยก็จริงนะคะแต่ว่ามีน้องๆ3 4 4 คน 5 คนนะคะที่ออกไปแล้วนะคะที่ไม่ได้เรียนหนังสือไทยต่อนะคะก็สมมุติว่าถ้าเรา คิดว่าน้องแสงอินเมื่อก่อนก็เคยเรียนหนังสือไทยอยู่อะไรเงี้ยอยากให้น้องไปด้วยอันนี้จริงแต่ว่าถ้าน้องหอมเองนะคะเป็นผู้นำของน้องๆนะคะถ้าน้องหอมได้พาน้องแสงอินไป1คนและน้องๆอีก4คนแล้วคะเขาก็อาจจะเกิดความน้อยใจขึ้นมาว่าอ้าวและน้องแสงอินชวนไปแล้วทำไมถึงไม่ชวนเราด้วยเดี๋ยวกลัวน้องๆที่อีก4คนที่ไม่ได้ไปเดี๋ยวกลัวว่าเขาจะคิดแบบนี้นะคะและในรอบนี้ก็เช่นกันนะคะก็มีผู้ใหญ่ของเรามอบทุนมาให้กับน้องๆให้แจกให้กับน้องๆคนละ200บาทนะคะและถ้าน้องแสงอินได้ไปนะคะแล้วถ้าน้องไม่ได้รับเงิน เพราะว่าน้องเองไม่ได้อยู่ในขบวนการที่เราจะไปเที่ยวเมืองไทยกันนะคะแล้วก็คือผู้ใหญ่ของเราก็นับจำนวนคนมาแล้วด้วยนะคะว่ามีกี่คนแล้วก็เขาก็ให้มาแบบนี้นะคะสมมุติว่าถ้าน้องหอมเอง เห็นแก่ตัวแล้วก็พาน้องแสงอินไปอย่างเงี้ยแล้วคนอีก4คนก็ไม่ได้ไปและพาน้องแสงอินไปอีก1คนและงบที่เรามีจะต้องไปให้กับน้องๆคนละ200บาทนะคะก็อาจจะไม่เพียงพอสำหรับน้องและทุกคนที่ได้รับเงินและน้องไม่ได้รับล่ะนะคะน้องก็อาจจะเกิดความน้อยใจขึ้นมานะคะเพราะเหตุนี้แหละนะคะน้องหอมจึงไม่ได้พาน้องแสงอินไปด้วยนั่นเองนะคะก็โปรดให้พี่ๆทุกคนนะคะที่เป็น FC ของน้องแสงอินเนาะก็อยากให้เข้าใจน้องหอมด้วยนะคะเหตุที่ทำไมน้องหอมถึงไม่พาน้องไปนั่นเองนะคะก็เป็นเพราะเหตุนี้นั่นแหละนะคะเพราะว่าไม่ใช่มีแค่น้องคนเดียวนะคะที่อยากไปมีน้องๆอีก4คนเขาก็อยากไปเช่นกันแต่ว่า จำนวนเงินที่ผู้ใหญ่ของเราสนับสนุนมามันไม่เพียงพอสำหรับน้องๆเขาอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็อยากให้เข้าใจกันทุกๆคนด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะคะที่ PFC ชอบถามเข้ามาว่าอยากให้น้องหอมนะคะแนะนำน้องๆหน่อยเวลาพูดนะคะผู้หญิงท้ายคำพูดนะคะผู้หญิงต้องมีคำว่าค่ะหรือว่าคะขาท้ายคำพูดนะคะส่วนผู้ชายก็ต้องมีคำว่าครับท้ายคำพูดนะคะอันนี้น้องหอมเองก็พยายามนะคะพยายามปรับให้น้องๆเขาได้พูดอย่างที่ พี่ๆตั้งใจไว้เช่นกันนะคะน้องหอมเข้าใจว่าคำว่า จะทำให้น้องๆดูน่ารักมากขึ้นต้องมีคำว่าค่ะกับครับเพิ่มเติมนะคะอันนี้น้องหอมเข้าใจแต่ว่าเนื่องจากว่าบางครั้งก็อาจจะพูดนะคะน้องๆอาจจะพูดบางครั้งก็อาจจะไม่ได้พูดนะคะเนื่องจากว่าน้องๆที่นี่นะคะพ่อแม่ของเราทุกคนก็สอนกันมาทุกคนในการคำว่าพูดค่ะกับ ค่ะเนี่ยนะคะก็คือภาษาไทยใหญ่นะคะคำว่าค่ะนะคะก็แปลว่าออคานะคะออคานี่แปลว่าเป็นคำที่แบบว่าค่ะกับครับนั่นแหละนะคะเนื่องจากว่าน้องๆเองไม่ได้ชินกับการพูดภาษาไทยนะคะมันจึงไม่ได้แบบพูดมันไม่ได้ติดปากนะคะก็น้องๆอาจจะพูดแล้วมันไม่ได้ รวมกับคำว่าค่ะคะขาหรือว่าครับอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะคะแต่ น้องหอมก็จะพยายามแล้วก็บอกน้องๆอยู่ทุกครั้งนะคะแต่น้องๆบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ติดนิสัยนั่นแหละนะคะก็อาจจะมีบ้างไม่ได้พูดบ้างพูดบ้างไม่ได้พูดบ้างนั่นแหละนะคะก็อยากให้พี่ๆ FC นะคะให้เข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราทุกคนไม่ได้เป็นคนไทย 100% นะคะเราก็อาจจะ ไม่ได้มีนิสัยในการพูดคำว่าค่ะค่ะ ครับอะไรเงี้ยแบบคนไทยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าถามว่าพ่อแม่ทุกคนทางฝั่งนี้เราก็สอนแต่ว่าการที่สอนนั้นการพูดนั้นมันไม่เหมือนกันนะคะ มันจึงทำให้น้องๆทุกคนพูดแล้วมันไม่ได้ติดนิสัยนั่นแหละนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเป็นคำไทยใหญ่เขาจะพูดคำว่าออคะออคะผู้ชายก็คำว่าออคะเช่นกันนะคะ มันเป็นขะคำเดียวกัน แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยต้องพูดคำว่าครับนั่นแหละนะคะ มันจึงทำให้ไม่ได้ติดปากไม่ได้ติดนิสัยกับน้องๆ จึง อาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้างนะคะ ก็ อยากให้พี่ๆเข้าใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละนะคะ ที่น้องหอมอยากจะตอบมากที่สุดนะคะ ก็คือความคอมเมนต์นะคะ ก็คือจะถามเหมือนกันมาก็หลากหลายคนมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็คือจะเป็นคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องหอมมากกว่านะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น้องหอมบอกว่ามันดูทุเรศและเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองเปิดช่อง YouTube มานะคะทำงานบนออนไลน์นี้มาก็ประมาณ 2 ปีกว่านะคะ ส่วนตัวเองไม่เคยได้เจอเลยนะคะ เพราะว่าหลังท้ายคลิปน้องหอมเองจะลงช่องวางติดต่อของน้องหอมนะคะ ว่าสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างนะคะ บางคนก็ดูน้องหอมแล้วก็ติดต่อเข้ามามีทางไลน์บ้างทาง Facebook บ้างนะคะ แล้วก็คือล่าสุดนะคะที่น้องหอมได้เจอกับตัวก็คือมี PFC ท่านหนึ่งนะคะ ติดต่อน้องหอมมาในทางไลน์นะคะ ก็พยายามติดต่อน้องหอมมาก็คือหลายครั้งนะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งวันแล้วกันเนาะน้องหอมกลับพาน้องๆไปเที่ยวเมืองไทยวันนี้แล้วพรุ่งนี้นะคะ กลับมาช่วงเช้าก็คือมี พี่ FC หลายคนมากที่ชอบแบบแอดไลน์มาอย่างเงี้ยบางคนก็มาพูดคุย บางคนก็อยากจะโทรคุยอะไรเงี้ยแต่มีอยู่ท่านหนึ่งที่น้องหอมเองยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนนะคะ ก็คือพยายามโทรนะคะ เพราะว่าเวลาโทรแล้วมันไม่ติดต่อไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้รับเขาเป็นเพื่อนนะคะ เขาก็ไม่สามารถโทรคุยกับเราได้นะคะ แต่มันก็มีข้อความแจ้งเตือนว่าคนคนนี้พยายามติดต่อคุณอยู่นะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องหอมก็ได้ถามได้พิมพ์กลับไปว่าพิมพ์คุยได้ไหมคะ เพราะว่าน้องหอมเองมีงานเยอะนะคะ ที่จะต้องทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือน้องหอมเองก็ยังไม่ได้รับพี่เขาเป็นเพื่อน เพราะว่า เขาไม่รู้ว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาติดต่อมาเพื่ออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คือไม่ได้รับเป็นเพื่อน และพี่เขาก็ทีนี้แคปหน้าจอนะคะ ในการดูคลิปของน้องหอมส่งมานะคะ น้องหอมก็โอเครับน่าจะเป็น FC ของเราแหละที่ติดต่อเข้ามาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พอ ส่งไปนะคะ น้องหอมก็พยายามบอกพี่เขาว่าน้องหอมเองไม่สะดวกโทรคุยนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองยังต้องทำงานอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ส่งเสียงไปแต่พี่เขาไม่ตอบนะคะ ก็พยายามติดต่ออยู่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็พอทีนี้รับเป็นเพื่อนเรียบร้อย และน้องหอมก็พิมพ์ตอบกลับไปว่า พูดภาษาไทยได้ไหมคะนะคะ ก็เขาบอกว่าได้ครับนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้โทรเข้ามาหาน้องหอมนะคะ คือหลังจากที่รับสายเท่านั้นแหละพี่ทุกคน คือพี่เขาอ่ะกำลังช่วยตัวเองอยู่นะคะพี่ทุกคน น้องหอมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าทำไมตัวเองต้องมาเจอในเรื่องแบบนี้ เพราะว่าเราหวังดี ในคลิปนะคะน้องหอมเองก็ไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรน้องหอมเองก็อยู่แบบธรรมชาติของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ทำตัวแบบว่าไปยั่วยวนคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ทำไมพี่เขาคนนี้ติดต่อมาแล้วแล้วก็กำลังช่วยตัวเองอยู่อะค่ะพี่โดนคือช่วยตัวเองแล้วก็แบบ คุยกับน้องหอมอยู่อะน้องหอมทีแรกก็ลองฟังดูเสียงมันไม่โอเคแล้วนะคะน้องหอมก็ตัดสินใจนะคะพยายามคุยว่ามีอะไรจะคุยกับน้องหอมหรือเปล่านะคะคือฟังจากเสียงเขาอะกำลัง ทำภารกิจของเขาอยู่นะคะคือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะพี่ทุกคนก็อาจจะเข้าใจเนาะในสิ่งที่น้องหอมเองอยากจะอธิบายตรงนี้นะคะคือเขากำลังอันนั้นอยู่นะคะก็คือ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะคะทำไมถึงติดต่อมาทางนี้ก็คือมีถ้าเขาสนใจในเรื่องนี้ก็คือมีช่องทางอื่นๆที่สามารถไปดูแล้วไปอะไรได้แต่ทำไมต้องติดต่อมาหาน้องหอมนะคะคือมันทำให้น้องหอมอะเสียความรู้สึกมากๆตั้งแต่แรกเองน้องหอมยังไม่ได้รับเขาเป็นเพื่อนนะคะพอรับเข้ามาเป็นเพื่อนและเขามาทำอย่างนี้กับน้องหอมนะคะตั้งแต่นั้นมาน้องหอมก็ คือไม่พูดอะไรเลยนะคะแล้วก็กดวางสายแล้วก็บล็อกเขาทิ้งไปเลยนะคะน้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะว่าหน้าปกของไลน์ของเขาไม่ได้ใส่รูปภาพนะคะแล้วก็ ใส่แค่รูปภาพธรรมชาติแบบเป็นต้นไม้ดอกไม้อะไรไปอย่างนี้นะคะติดต่อมาแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยตั้งแต่น้องหอมเองนะคะทำ YouTube มา2 ปีกว่าๆไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆแล้วก็ทำให้น้องหอมรู้สึกเสียใจมากๆทำให้รู้สึกว่าเสียความรู้สึกมากๆอ่ะคือจนทำให้น้องหอมแบบไม่กล้ารับสายใครอีกเลยนะคะแบบว่าการที่น้องหอมจะรับสายปกติเองน้องหอมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรับสาย ใครอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามาดีหรือไม่ดีนะคะอย่างแรกที่น้องก่อนที่น้องหอมจะรับสายนะคะน้องหอมต้องพิมพ์คุยก่อนต้องถามก่อนว่าจะมาในเรื่องไหนเพราะว่าถ้า ปกติน้องหอมเองเป็นคนที่ยุ่งงานอยู่แล้วนะคะบางวันนี้แทบไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์เลยนะคะจะตัดต่อคลิปเอ่ยถ่ายทำคลิปเอ่ยต้องคิดคอนเทนต์ต้องทำงานหลากหลายอย่างและรวมกับงานบ้านที่เราต้องตื่นเช้ามาทำกับข้าวล้างหม้อล้างจานอะไรเงี้ยคืองานมันเยอะมากนะคะแต่ว่า พี่เขาคนนี้ทำให้น้องหอมเสียความรู้สึกมากๆเสียแบบว่ายังไงอะตั้งแต่แรกน้องหอมเองก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครแล้วยังไม่ได้รับเป็นเพื่อนด้วยซ้ำเขาพยายามติดต่อพยายามโทรมาจนกระทั่งพี่เขา บันทึกหน้าจอว่าเขาดูคลิปน้องหอมส่งมานั่นแหละน้องหอมจึงมั่นใจว่าอ๋อคนนี้คือ FC ของเรานั่นเองนะคะก็รับเป็นเพื่อนไปแล้วเขาก็โทรมาแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีเรื่องทุเรศทุเรศอย่างเงี้ยใส่เราน้องหอมก็เลยจนแบบ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าน้องหอมเองจะกล้ารับสายคนอื่นอีกไหมนะคะเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครนะคะไม่ชอบรับสายส่วนมากคนที่โทรมาน้องหอมก็จะพิมพ์ตอบกลับว่า พิมพ์กลับไปว่า น้องหอมเองไม่ค่อยสะดวกคุยนะคะอยากให้พิมพ์คุยมากกว่าเพราะว่าในโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนั้นน้องหอมจะต้องใช้ในการตัดต่อคลิปตอบคอมเมนต์นะคะแล้วก็ทำงานหลายๆอย่างด้วยนะคะน้องหอมจึงไม่ชอบรับสายเพราะว่าบางคนก็มาดีบางคนก็มาไม่ดีอะไรเงี้ย แต่พี่เขาคนนี้น้องหอมตัดสินใจรับสายเขาแล้วก็มาเจอแบบเนี้ยน้องหอมก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้ารับสายคนอื่นแล้วจะเจอแบบนี้อีกไหมนะคะ คือไม่อยากเชื่อว่าจะเจอแบบนี้กับตัวเองนะคะ ก็คือหลังจากที่กลับไปไทยกลับมานี่แหละนะคะ ก็คือน้องหอมเองก็เข้าไทยบ่อย มาบ่อยนะคะ แต่ไม่เคยเจอแบบนี้แต่ครั้งนี้เองนะคะ พี่เขาก็ส่งรูปที่น้องหอมไปเที่ยวไทยนี่แหละนะคะ ก็มาให้ดูแล้วก็มัน รู้สึกว่าเสียความรู้สึกมากๆเลยนะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอธิบายยังไงเลย แล้วก็ น้องหอมในคลิปนี้น้องหอมจึงอยากจะฝากไปถึง PFC คนนั้นละกันนะคะ ท่านนั้นละกันที่โทรมาคุยกับน้องหอม แล้วก็ทำนิสัยแบบนี้กับน้องหอมนะคะ น้องหอมบอกเลยว่าน้องหอมไม่ชอบมากๆนะคะ ถ้าอยากจะดูเรื่องถ้าชอบในเรื่องแบบนี้น้องหอมแนะนำให้ไปดูที่อื่นนะคะ เพราะว่ามันมีเยอะแยะอยู่แล้วบนโลกออนไลน์นะคะ แต่ไม่ใช่ช่องน้องหอมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องหอมขอบอก PFC ท่านนี้ไว้เลยนะคะ ว่าอย่ามาทำแบบนี้กับน้องหอมอีกนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่นะคะ ก็ต้องดูก่อนว่าที่เราจะโทรไปหาเขา เขาชอบในสิ่งนั้นหรือเปล่า เขาตอบสนองที่คุณอยากจะได้หรือเปล่านะคะ ไม่ใช่ว่าจะโทรไปคุยกับคนนู้นคนนี้ซั่วมั่วแล้วก็จะทำแบบนี้กับทุกคนมันไม่ได้นะคะ มันไม่ดีนะคะ น้องหอมไม่อยากให้ทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยนะคะ ก็ฝากไปถึง PFC ท่านนี้ด้วยนะคะ ถ้าได้รับชมคลิปน้องหอมนะคะ ก็อยากจะบอกไว้ว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยนะคะ มันไม่ดีจริงๆนะคะน้องสำหรับน้องหอมเองน้องหอมรู้สึกว่าเสียความรู้สึกมากๆนะคะ ก็คือ ยังไงอะจะพูดยังไงดีอะคือมันไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยนะคะและน้องหอมก็ได้บอกและน้องหอมก็ได้บอก PFC ท่านนี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ติดต่อกันอีกแล้วนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมก็อาจจะหมดคำพูดคำถามแล้วนะคะ ก็ยิ่งพูดไปมันรู้สึกแย่อะไม่เชื่อว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเองไงนะคะ ก็ถ้าพี่ๆทุกคนที่เห็นนะคะ ถ้าพี่ๆทุกคนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงกับในเรื่องนี้บ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมด้วยนะคะ น้องหอมก็ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาเจอแบบน้องหอมไหมนะคะ แต่อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตจริง ๆนะคะ ก็รู้สึก ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปนะคะ น้องหอมเองอยากจะฝากพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าไปติดตามในเพจของเฟซบุ๊กนะคะ ของน้องหอมท่าเดื่อนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ น้องหอมท่าเดื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือตอนนี้ยังขาดผู้ติดตามอีกนิดเดียวนะคะ ก็ อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะเริ่มสร้างรายได้ทาง Facebook ได้แล้วนะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนเข้าไปเป็นกำลังใจและกดติดตามให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ